สวัสดีครับ ผมธราดลแม่นวิวัฒนาคุณนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัท Tooling Service Center ซึ่งตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ข้างหน้าบูธของเราในงาน METALEX นะครับ อย่างที่เห็นด้านหน้านี้ครับ จะเห็นว่ามีสินค้าของเราหลายรายการมาก แต่ที่ผมอยากเสนอวันนี้ก็คือเป็นปั๊มน้ำยี่ห้อ THEBE ซึ่งเป็นหนึ่งในแบรนด์ของ EBARA จากบราซิลนะครับ EBARA เนี่ยถ้าพูดถึงปั๊มน้ำทุกคนจะรู้จักเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นแบรนด์ที่ขายในไทยมากกว่า 40 ปี และมีติดตั้งในโรงงานมากกว่า 40 โรงงานนะครับ แต่ THEBE เนี่ยเราเป็นตัวแทนจำหน่ายรายแรกโดยตรงจากบราซิล ซึ่งควบคุมโดย EBARA ซึ่งที่เห็นนะครับจะเห็นปั๊มน้ำมีทั้งปั๊มจุ่ม ปั๊ม end suction หรือปั๊ม self priming อันนี้อยากให้มาดูในงาน METALEX นะครับ นอกจากนี้แล้วเรายังมีproduct อื่นๆ เช่น อุปกรณ์เครื่องมือวัดหรือ Metrology ซึ่งเดี๋ยวคุณพัฒจะนำเสนอต่อไปครับ
ขอบคุณพี่แน่นนะครับที่แนะนำเทคโนโลยีดีๆ สวัสดีครับ ผมพัทระแสงพันธ์เป็น Technical Sales Manager นะครับ ชิ้นแรกเลย Arm Scan เป็นของ Product Hexagon Metrology ตัวนี้เป็น arm ยาว 03.5 เมตร ใช้เทคโนโลยีของ Blue Screen เป็น Blue Laser ที่สามารถสแกนพวกชิ้นงานผิวเงา และเก็บภาพได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะมุมซอกหลืบเล็ก ๆ เราทำได้หมดเลย เทคโนโลยีสแกนนี้นะครับ สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้ก็คือเป็น Reverse Engineering สามารถเก็บ part ที่เป็นพวก Product CAD แล้วก็สามารถวัด Compare CAD ได้ด้วย มาถึงอีกเครื่องนึงนะครับ เป็นแบรนด์ Architect ชื่อโมเดล Surfcom Next เป็น contour ที่วัดงานระดับ Accuracy 1.7 ไมครอนเท่านั้นเอง โดยระยะลากอยู่ที่ 100 มิล ความสูงจะอยู่ที่ 450 ซึ่ง Accuracy อยู่ 1.7 ไมครอนเท่านั้นเอง สามารถพวกวัด curve วัด R เล็กๆ นะครับ มาสามารถลากด้วย stylus เล็กๆ มุมองศาเล็กๆ แคบๆ ได้ โดยราคาที่ย่อมเยาด้วย ซึ่งมาพร้อมกับ table ที่เป็น Air Damper โดยชุดนี้เป็นชุดที่ complete เลย มาถึงอีกเครื่องนะครับ เครื่องนี้แบรนด์ Jenoptik ซึ่งเป็นโมเดล Optic Line C614 เวลาเราวัดอะความยาวทั้งหมดจะความยาวที่ 600 diameter 140 ข้อดีของมันเลยเนี่ยจะวัดพวกองศา radius ที่มุมเล็กๆ มีการหมุนต่อเนื่อง ฉะนั้นเวลาเราวัดงานในรายการผลิตสามารถผลิตงาน mass ทำเวลาได้ดีเลยทีเดียว ครับ และนี่ก็มาถึงไฮไลท์สุดท้ายของงาน Equator เป็นโมเดลที่สามารถวัดชิ้นงานแทน CMM ได้ในรายการผลิต ภายใต้อุณหภูมิปกติของบรรยากาศหน้าชิ้นงานเลยจะควบคุมอุณหภูมิได้ถึง 50 องศา วัดงานพวก Dimension GD&T นะครับได้เหมือน CMM แล้ว report ออกเป็นเหมือน CMM เป๊ะเลย สามารถวัดงาน Mass Product มีความเร็วกว่า CMM ถึง 3 เท่า โดยตัวนี้จะออกแบบให้ผูกกับ robot ได้ ตัว Equator วัดงานเสร็จ robot จะรู้ทันทีว่า Equator วัดงานเสร็จ และจะจับชิ้นงานจากตัว Equator ไปวางที่ station 2 คลิปชิ้นงานนะครับ มาวางที่ตัว dot pin ซึ่งเป็นตัว mark ชิ้นงาน mark number mark QR code ได้เลยครับ เทคโนโลยีทั้งหมดสามารถมาดูได้ที่บูธเราฮอ100 BD19 ป๊อปคอร์นอาหารและเครื่องดื่ม เซลล์สาวสวยๆ ครบครันครับ ขอบคุณครับ